ลูก
ไม่ได้หรอกครับคุณน้าเราเจอเพิ่งเจอกันแต่ว่า
โอ้ จะจีบเลย
เราชอบเราจีบก็เลยแล้วกัน
นี่ หนูเขาว่าผู้หญิงเนี่ยแพ้เสียงเพลง
เสียงเพลงเหรอครับคุณน้า
อ่าเอาเสียงเพลงใช้เสียงเพลงจีบผู้หญิงได้
ได้เลยครับ พี่จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิด เจ้าคิดถึง พี่หรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เมื่อคราวต้องแรมร้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ก็แล้วแต่แม่มึง
จะพบแต่แง่งอน
ช่างคงแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
เฝ้างอนรำไป
ไม่คิดมาห่วงใย
โอ้ใช้เวทีเปลืองมาก
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเหล่านาก็จังหน้าเรือ
แม่ไม้ไม่สิวิเศษ
เรื่องฮักตามตำราพอรักสมัครใจ
เดี๋ยว
ไม่
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนู เดี๋ยว
โอ้คุณนะ
ไม่ใช่หนังแขก
ห้ามทำไมเนี่ย
ทำไมทำไมไปต่อยเขาทำไม
วิ่งไปต่อย
เลย เลยมุกเลยมุก มึงมึงเมาปะเนี่ย
ไม่เมาค่ะ
ไม่เมาใช่ไหม
อ๋อร้องยังไงครับคุณนะฮะ
ใครไปเชิญเรานะ
เอาใหม่ เรานะ ก็ยังศรัทธาแม่ไม้
ไม่สิวิเศษ
เฮ้ย
เรื่องรักตามตำราพอรักสมัครใจ
ไอ้ เดี๋ยว
แม่ไม่จงไม่อะไร
เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่แม่ไม่เหรอ
หนูมันไปไม่อยากรักแม่ไม้แล้ว
อ้าวแล้วร้องเพลงอะไรอยู่ฮะ
มึงร้องผิดเพลง
เอาร้องยังไงล่ะคะ
ใครไปเชิญเรานะก็จังเรานาเรือดีจริงหรือ
จริงสิ
เอ๊ะ
อ่ะ
ของเราของเขานู่นจริงหรือ
จริงหรือ
จริงไหม
อ่ะ
จริงหรือ
จริงสิ
เอ๊ะของเราจริงหรือ
อ่ะจริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
ไม่เหี่ยวนะ
เอ๊ะ อย่ายั่วนะ
อย่ายั่วนะ
ไม่อยู่อะสิ
อย่าอวดเดือย
เอ๊ะ อย่าอวดดี
อย่าอวดดี
จังหัวดี
งานพี่ไป
ยังได้เล่านี่
ก็อย่าไปตามแท็กซี่
เอ๊ะก็อยากมาไล่เขาดี
ก็อยากมาไล่เขาดี
งานเชิดสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้าเละพี่ก็รู้
เอ๊ะเจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้ารักพี่ก็
ไม่ร้องแม่งแล้ว เพลงอะไรขัดทั้งเพลง
เป็นว่าเรารักกันนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่คุณ